จุ๊บ นี่คะน้องหนูกินอิ่มแล้วนะคะน้องหนู น้องซาร่าเด็กน้อยผู้มีเจ้าของ นะคะ นี่ครับ เล่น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  และนี่คือ เด็กชายขาวดำ และเด็กหญิงน้ำวางค่ะ เด็กหญิงน้ำวางนะครับ ก็ เล่น อ่ะอันนี้เล่นมือปั้ม นะ อ่ะ ว่าหนูทำไมครับ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว ไอ้ก่อนหนูทำอะไร เด็กชายขาวดำทำอะไรครับอ้าวอันนี้เล่นมือปั้ม อันนี้เล่นอะไรเนี่ยอันนี้เล่น เด็กเล่นกันสนุกเลยนะคะ อันนี้คือเช็ดตัวเกิดขึ้นมาแม่ก็ให้กิน อาหารเปียก อาหารเปียกเสร็จแล้วก็ให้มาอึ ในกระมังทรายแมว อึเสร็จแล้วก็เช็ดตัวเช็ดก้นแล้วค่อยเอาขึ้นมาบนที่นอนนะคะ ไปคันนู้นแหละ มาทางนี้ครับทางนี้ เอาละมวยปั้ม อันนี้เรียกมวยปั้มอยู่ครับ ส่วนน้องเล็กก็เก่งตัวเสริมหล่ออยู่ครับ เก่งครับ โอ้ย เล่นกันมาเป้าเล่นกันมาเป้า อ่ะมือปั้ม เอาไป เล่นมาเป้า เล่นดูกันยาวๆเลย มาคุณพ่อเห็นพุงพวกหนูไหมคะ พุงป่องเลยกินกันพุงป่องเลย ทุบทุบทุบ เนี่ย พุงขาวๆเนี่ยพุงขาวๆเนี่ย เอา เล่นกับเนี่ย เด็กอันนี้อันนี้อันนี้ ไปแล้วไปไป จ้ะ แค่นี้มั้ง สนุกแหละ เห็นคุณขาวๆหนูไหมคะ เห็นคุณผมไหม พุงสีชมพูพุงสีชมพู น่ารักดี คุณต้องไปไหนเนี่ยมานี่มา มาอยู่เล่นกับน้องๆนี่ ไอเสือเนี่ย เสือสามเนี่ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวกันน้องนี่ดิ มานี่เดี๋ยวกกิ้งโกดลงไป กระโดดลงไปนะครับหนึ่ง อ้าว ตัวเล็กไม่กระโดดด้วยอ่ะตัวเล็กนะครับตัวเล็ก กระโดดขึ้นมาได้ไหม กระโดดขึ้นมาไหม อ่ะ ดูโอ้เก่งจังแล้วปีนขึ้นมาได้ด้วย